ที่นี่ย่านบางบัว เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร หนึ่งในย่านที่ความเจริญขยายตัวรวดเร็ว ในขณะเดียวกัน ละแวกนี้ยังมีชุมชนหัตถศิลป์ดั้งเดิม ที่ยังคงสืบสานการทำเครื่องทองลงหิน ที่ควรค่าแก่การไปทำความรู้จัก
ถ้าเราเห็นความแวววาวของมัน มันใกล้เคียงกับเนื้อทองคำ เพราะนั้นความสวยงามมันก็เป็นการดึงดูด
ได้อนุรักษ์ได้สืบทอดภูมิปัญญาของคนรุ่นหลังของบรรพบุรุษเรา แต่ว่าก็ภูมิใจและก็มีความสุขที่ได้เฮ็ดได้สืบทอดต่อ
แม้อายุจะล่วงเลยเข้าวัย แปดสิบ ปี แต่ไฟในการทำงานของครูสมคิดด้วงเงิน ยังคงมีไม่ต่างกับเมื่อตอนสมัยวัยหนุ่มที่ได้เรียนรู้และพัฒนาทักษะการทำเครื่องทองลงหินตลอดเวลา
ตัวผมเองนั้นเป็นคนจังหวัดชล ซึ่งหลังจากได้เรียนจบป สี่ แล้วอ่ะ ผมก็อยู่ว่างๆเลี้ยงควาย บังเอิญเพื่อนพ่อไปที่บ้านนะ แล้วก็เขาถามว่า ผมก็เขาถามผมนะ ว่าอยากจะไปทำงานไหม ไปขัดช้อนว่าอย่างเงี้ย ผมไม่ได้คิดเลยเลยบอกไป
หลายคนคงสงสัยว่า เครื่องทองลงหินคืออะไร ทำไมต้องลงหิน เรื่องนี้คงต้องย้อนไปถึงต้นกำเนิดในประเทศจีนเลยทีเดียว
ดั้งเดิมเลย มันจะมาจากประเทศจีน คนจีนเนี่ยก็จะมีเวลาข้าศึกรบกัน เขาจะมีกระดิ่งห้อยคอ ม้าแม่ทัพ เพื่อที่จะให้รู้ว่าตอนนี้แม่ทัพไปทางไหน ลูกทัพก็จะได้ตามไป ประเมินเขาบอกประมาณ สามพัน กว่าปี ที่มีเนื้อนี้เกิดขึ้นมา แล้วตอนหลังเนี่ยมาที่กรุงศรีอยุธยา แบบดั้งเดิม งานมันจะ ไม่มีเครื่องมือ อย่างขันนี่เขาต้องใช้หินจริงๆแหละ หินเกล็ด มาใส่ในขันแล้วก็กดเอาผ้ากด กดลงไปแล้วก็มีคนอีกคนหนึ่งคอยเหยียบ เพื่อที่จะให้ผิวมันเนียนข้างใน อันนี้มันเลยเป็นเป็นส่วนหนึ่งของชื่อทองลงหินนั่นแหละ
และนี่คือขั้นตอนสำคัญ ที่จะรังสรรค์ให้งานเครื่องทองลงหินออกมาสวยงามแวววาว ดูราวกับทองคำ
มันก็จะดูสวยงามโดดเด่น แวววับอ่ะ คนมาเห็นใหม่ๆแล้ว หลงมันทุกอันอ่ะ แล้วขัดระวางไว้โอ้โหทำไมมันแวววับงั้นล่ะ นั่นแหละคือผลสำเร็จ ก็ภูมิใจฮะ เราก็ทำได้ เราก็ทำเป็น ผมก็ต่อแต่ต่อแต่จากความไม่รู้มาแล้ว เหนื่อยไม่เหนื่อยฮะ ผมมีหลักคิดผมอยู่ว่า ตอนที่เราเป็นลูกจ้างเขาเนี่ย เรายังทำได้ แล้วมาทำเราเองเราจะขี้เกียจทำไมอ่ะ เพราะว่าผลประโยชน์ก็เกิดต่อตัวเราใช่ไหม
อายุ อาจจะเป็นแค่เพียงตัวเลข ถ้าแรงยังไหว ใจยังถึง ก็ทำให้เหล่าบรรดาลูกมือครูสมคิด ยังคงฝากฝีไม้ลายมือลงบนผลงานเครื่องทองลงหินไว้ให้โลกได้รู้ว่า นี่คือหนึ่งในงานหัตถศิลป์ทรงคุณค่าของเมืองไทย
วันไหนไม่ได้กินเนื้อสัตว์ เขาเป็นนักพัฒนาเป็นนักบุกเบิก เขาเป็นคนสอนเขาเก่ง เขาก็รู้หมด อะไรที่เรายังไม่เคยทำทำไม่ได้เขาก็จะบอกหมด
ผมว่ามันเป็นอันอันเดียวนะเดี๋ยวนี้ไม่มีละ ไปใช้สแตนเลสกันหมด เพราะตอนลงหินมันคือ ดึกดำบรรพ์แหละว่างั้นเถอะ มันของเก่าแก่
มันจะหายไปต่อไปก็จะเป็นแค่รูปภาพ กับวิดีโอ มันจะเหลืออยู่แค่นั้นเนี่ย มันก็จะหมดไปเพราะมันมันไม่มีใครสืบทอดนะ
นับว่าเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับเครื่องทองลงหิน ที่ภายนอกจะดูสวยงามมีเสน่ห์ หากแต่ว่าขาดคนสืบทอด สานต่อภูมิปัญญา หรือนี่ อาจจะมาจากขั้นตอนที่ยุ่งยากซับซ้อนของกระบวนการทำ
มันต้องเตรียมตั้งแต่โมดิน โมดินนี่เราก็ไปขุดน้าไอขุดดินในคลองอ่ะที่น้ำมัน ไม่แห้ง เพราะมันจะเป็นดินเหลว จนได้ที่แล้วเราถึงจะปั้นเป็นเป็นก้อนดิน แล้วก็ผึ่งให้แห้ง จากในร่ม พอมันถ้าจะแห้งเราก็ยกออกตากแดด ที่เราจะแกะ รูปช้อนส้อมมีดอะไรเนี่ย ลงไปในนั้นอ่ะ พอมันแห้งดีเราก็มาเผาหน้า โดยไฟจนแดงอ่ะหน้าแดงแข็งโป๊กเลย แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ต้องเตรียมวัตถุดิบ เอาไปซื้อทองแดงซื้อดีบุกมาเตรียมไว้
วัตถุดิบ มีดีบุกมีทองแดงแต่ละเบ้าเบ้าหนึ่งก็ประมาณสามสิบเอ็ดโลรวมกับดีบุกแล้ว สามสิบเอ็ดโลเนี่ยเราก็มาใส่ในเบ้า แล้วก็หลอมจนกว่ามันจะละลาย ทีนี้เราก็ต้องเลือกโมโมดินเนี่ย ว่าเขาว่าเขาสั่งมาว่าเอาลายอะไรแบบไหนช้อนหรือส้อมหรือมีด เราก็เอาโมตัวนั้น มาเทแบบ ก็เทเสร็จก็เทลงจนกว่าจะหมดเบ้าอ่ะ คืออันนี้ต้องใช้ความชำนาญ มันจะรู้ในตัวเอง ว่าถ้าของใหญ่หน่อยก็เปิดช้าหน่อย ถ้าของเล็กๆบางๆอย่างเงี้ยมันก็เทแล้วก็เปิดได้เลยมันจะแข็งตัวไวถ้าของบาง ถ้าของของใหญ่ๆอย่างพวกด้ามตะเกียบเงี้ยมันก็จะประมาณนิ้วมือเงี้ยใช่ไหมมันก็ใหญ่มันก็จะเย็นช้า อันนั้นก็ต้องใช้เวลา พอหมดบ้านแล้วก็ต้องเอาไปปั๊มแบบเมื่อเช้านี้เนี่ยไปปั๊มลาย
ขั้นตอนปั๊มลายขั้นแรกก็คือเอาของที่เรา หลอมมาแล้วออกจากเบ้าจาก ไอโมมาแล้วเนี่ยนะ แล้วก็เอาไป เจียสิ่งเกินที่มันแลบแลบออกมา แล้วก็ไปไปปั๊มลาย เผาเตาแก๊ส เผาให้มันแดงแดงเสร็จแล้วก็เราก็ไปใส่ในพิมพ์ พอเสร็จแล้วของแดงปุ๊บเราก็มาวางแล้วก็มีไอตัวปั๊มจะกดลายจะกดตีตีให้เนื้อทองที่มันมันแดงอ่ะ มันจะเข้าไปตามลาย แต่ละแต่ละครั้งละครั้งอ่ะ อันนึงบางทีถึงไอ้ปั๊มถึงสองครั้งใบใบด้ำใบด้ำบางทีก็ปั๊มทีเดียวเลยทั้งใบทั้งด้ำ ปั๊มปีแล้วมันก็บานออกมาใช่ไหมบานมาแล้วก็มาตัดส่วนเกินนี่ตัดสองข้างให้เสมอ แล้วก็รูปใบนี่มันมันปั๊มมาแล้วเราก็ตัดตามรอยรอยปั๊ม ที่เขา ติตีแยกออกมาเงี้ย แล้วก็เราก็มาค่อยมาถา มาตัดส่วนเกินเสร็จแล้วก็ถาใบนิดหน่อย แล้วก็มาปัดลูกทราย ก็เป็นช้อนมาปัดลูกทรายถ้าส้อมไม่ต้องปัด เพราะว่าเดี๋ยวเรามาลงน้ำงองอคอแล้วก็ตัดซี่เป็นซี่ซี่ซี่
ถ้าเป็นช้อนเรามาถาผิวหยาบด้านหน้า ด้านหลังก็ถาด้วย แต่ด้านหลังเราจะไม่ปัดลูกทราย ด้านหน้าเราจะปัด ถ้าเป็นส้อมเราไม่ต้องปัด เพราะมันมีตอนขั้นตอนทำเนี่ยมันจะเป็นลูกตะกลาดใหญ่ มันจะปัดได้ เร็วกว่า พอแกะออกมาเป็นพิกุลใหญ่มันก็จะเห็นดอกชัด ธรรมชาติ พิกุลเล็กเนี่ยมันละเอียด ลายตรงดำ เราเห็นว่ามันเป็น ต้นไม้ดอกไม้ที่ น่า เลื่อมใสมัน เพราะส่วนมากเราจะเห็นตามวัดมากกว่า มันทำให้คนที่ เอาสิ่งเหล่านี้มาอยู่ใกล้ๆตัวมันจะมีความจำเริญ เราก็เลยเลือกพวกนี้ ดั้งเดิมเลยเราจะใช้เทพนม ปกติ แล้วก็ มีเทพนมธรรมชาติแล้วมีเทพนมขี่ช้าง สัญลักษณ์ของกรุงเทพเรา เขา เลิกกันไป เพราะว่าสังคมของชุมชนเราเนี่ย มันคนต่างจังหวัด แล้วพอมีลูกมีเต้าตอนนี้ที่เขามาพอมีเงินจะส่งแล้วเนี่ยเขาส่งลูกเขาจนสำเร็จ พอสำเร็จแล้วเนี่ย เขาจะมาทำช้อนเนี่ย เพราะเห็นมันตั้งแต่เกิดแล้ว มันก็เกิดความเบื่อหน่ายแล้วก็ มันไม่หล่อมันไม่สวยเหมือน ทำงานออฟฟิศ เพราะมันอยู่กับงานเนี่ยงานยาขัดลูกผ้าอะไรพวกเนี้ย มันจะทำให้เราหน้าตามอมแมม มือนี้ก็ดำเลย
แม้จะเป็นงานที่ต้องเลอะเทอะมอมแมม แต่เชื่อหรือไม่ว่า ยังมีคนรุ่นใหม่มองข้ามเรื่องเหล่านี้ เพราะมองเห็นคุณค่าในภูมิปัญญา และที่สำคัญ มองว่านี่คืออีกหนึ่งอาชีพทางเลือก ที่สร้างรายได้ได้เป็นอย่างดี
บ่เคยเสียใจเลยที่ได้มาเฮ็ดสืบทอดเจตนารมณ์ของของบรรพบุรุษของของปู่ของพ่อ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆพู้นแหล้วครับ <laughs> มันก็สิสร้างรายได้ให้เรา
ที่นี่ โรงหล่อระฆังปรีดา ตั้งอยู่ในหมู่บ้านหนองบ่อน้อย อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ดินแดนแห่งเสียงสำเนียงมนต์เสน่ห์แบบโคราช ซึ่งผู้คนสืบทอดการทำระฆังทองลงหินมาตั้งแต่ยุคบรรพบุรุษ แต่ปรับเปลี่ยนให้เข้ากับยุคสมัย โดยมีนัทเป็นหนึ่งในแกนหลักคนรุ่นใหม่ที่เข้ามาช่วยสานต่อกิจการ
เริ่มต้นเลยที่เขาได้เฮ็ดกัน รุ่นทวดได้เฮ็ดแม่นบ่ครับ เพราะว่าเป็นหมู่บ้านมีตลาดนัดวัวโคกระบือครับ แล้วคราวนี้เขาก็เลยเฮ็ดแข่งกันเฮ็ดแข่งกันแบบว่าเสียงเออบ้านใดเพราะบ้านใดเสียงดีจั่งซี้นะครับ เขาก็จะเฮ็ดประกวดแข่งกันว่าอั่นแขวนโคกระบือของของแต่ละคนมันก็จะบ่คือกันแล้วเขาก็จะจำเสียงจำเสียงกระดิ่งของเจ้าของได้ครับ ก็เริ่มพัฒนามาตั้งแต่ปู่เอ่อพัฒนาแต่ติดโบสถ์ทำบุญถวายวัดติดชายคาติดวิหารครับ สมัยก่อนเขาจะเรียกทองลงหิน แล้วปัจจุบันก็เลยบ่รู้ว่าทองลงหินจะตอบกับลูกค้าหรือตอบกับคนทั่วไปจั่งใดก็เลย แต่ว่ามันมันโลหะเดียวกัน ผมก็เลยอั่นให้เสนอลูกค้าบอกลูกค้าว่าเป็นทองสำริดเพราะว่ามันก็ใช้โลหะเดียวกัน ก็คือมีแร่ทองแดงกับแร่ดีบุกครับผสมกันคือเก่ากระดิ่งทองสำริดเรานี่มีเสน่ห์ตรงเสียง เสียงมันอีกังวาน แบบว่ามันมันมีเสียงมันอีเพราะเสียงใสเสียงกังวาน เสียงกังวานกว่าทองเหลือง เพราะว่ามันผลิตจากแร่ดีบุกกับแร่ทองแดงครับถ้ามันเฮ็ดให้เสียงใสเสียงกังวานเลยครับ
ทั้งฝุ่นควัน มือเปรอะเปื้อน และความร้อนที่ต้องเจอ มันจึงไม่ใช่งานในอุดมคติเลยสำหรับคนหนุ่มสาวรุ่นใหม่ แต่นัทก็เปลี่ยนวิธีคิด แล้วมองให้เป็นงานที่สนุกและภาคภูมิใจ
ขั้นตอนเริ่มแรกเลยทำหุ่นหุ่นดินขึ้นมาก่อน หุ่นดินก็จะมีส่วนผสมระหว่าง เอ่อมูลวัวละเอียด และก็ดินแดงร่อนละเอียดครับผสมกัน ปั้นเป็นแบบเป็นโมเดลเป็นหุ่นขึ้นมา ไปตากแดดก่อนแล้วก็เอาไปกลึงใส่แกนกลางแล้วก็ไปกลึง พอกลึงดินเสร็จแล้วก็ค่อยไปโอบเทียนแล้วก็มากลึงเทียนอีกรอบ พอพอเขากลึงเทียนได้แล้วเขาก็มาติดหู ติดแบบแล้วค่อยมาอบดิน อบดินละเอียดหนึ่งรอบ แล้วก็ไปอบดินหยาบอีกหนึ่งรอบครับตากแดดให้แห้ง แล้วเราค่อยเอาเข้าเตาหลอมได้ พอไปหลอมเสร็จแล้ว หลอมเสร็จก็พักไว้ให้มันเย็นสักแป๊บแล้วก็มาทุบ ทุบดินแล้วมันมีกระดิ่งอยู่ด้านในเขาครับแล้วค่อยไปขัดเจียแต่งตามขั้นตอน แล้วค่อยมาติดใบโพธิ์ เขาจบมาเขาก็ได้มาเฮ็ดเลยทั้งที่เขาแบบว่าจบมาอยากไปเฮ็ดงานที่อื่นอยากเข้าออฟฟิศจั่งซี้นะแต่ว่าเขาก็ บ่ได้บ่ได้ไปเฮ็ดคือคือเขาเพราะอยากอยู่ห้องแอร์เย็นๆใช่ไหมแต่ว่าพอมาได้มาเฮ็ด ได้มาสืบทอด ของของรุ่นทวดรุ่นปู่รุ่นพ่อแล้วมันก็เลยรู้สึก เออมันก็ดีอยู่บ้านเราอบอุ่นครับแล้วก็ เอ่อมีเงินใช้มีทองใช้จั่งซี้นะครับมันเป็นเหมือนเราบ่ต้องไปใดเราก็อยู่บ้าน ตอนที่ทำนั้น มันต้องมีความ ความเป็นแบบอาร์ตในตัวมันความมันความสนุกเป็นความรักมันถึงจะเฮ็ดให้งานออกมาเราได้ดี ครับถ้าแบบว่าเราเครียดซีเรียสงานออกมามันก็บ่ได้ดีมันก็ต้องมีความรักมีความสนุกกับมัน ผมรู้สึกว่ามัน มันก็ยากนะครับมันมันยากแต่ว่ามันก็รู้สึกภูมิใจ ภูมิใจที่ว่าได้เฮ็ดได้อนุรักษ์ได้สืบทอดภูมิปัญญาของ คนรุ่นหลังของบรรพบุรุษเรา ครับแต่ว่าก็ภูมิใจแล้วก็มีความสุขที่ได้เฮ็ดได้สืบทอดต่อ
แม้ชิ้นงานของเครื่องทองลงหินจะมีความต่างกัน การถูกนำไปใช้ประโยชน์ในรูปแบบที่ต่างกัน แต่กระบวนการทำความสวยงามของชิ้นงานก็เกิดจากช่างทำเครื่องทองลงหิน ที่มีความมานะพยายาม ทักษะฝีมือเชิงช่าง ที่เกิดจากความรักและหลงไหลในอาชีพ นั่นถือว่าเป็นกระบวนการขับเคลื่อนของงานศิลปะวัฒนธรรมไทย ที่จะไม่มีวันสูญหาย
ถ้าสนใจอยากมาชมผลงานหรือว่าอยากมาอบรมก็มาได้ที่โรงหล่อระฆังปรีดาครับตำบลหนองบัวน้อยอำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมาครับผม
ก็อยากจะฝากน้องๆลูกๆหลานๆนะครับที่ดูรายการนี้อยู่ ถ้าหากว่าท่านยังไม่มีอาชีพที่มั่นคงแล้วเนี่ยนะฮะอาชีพหัตถกรรมทองลงหินของเราเนี่ยยังเปิดรับเสมอนะ สอนให้ฟรีนะครับก็อยากจะฝากอาชีพนี้ไว้ให้กับทุกทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นสูงอายุด้วยก็จะได้บอกลูกบอกหลานว่าเอออาชีพของคนไทยนะก็อยู่ตรงเนี้ยถึงแม้จะอยู่ในกรุงเทพก็ยังรับสอนฟรีให้ทุกท่านทุกคนครับ วัตถุประสงค์ของผมไม่มีอะไรมาก อยากให้อาชีพนี้เป็นของคนไทยนะครับแล้วก็เป็นฝีมือของพวกเราจะได้รักษาอัตลักษณ์ รักษาสิ่งดีๆที่มันเกิดขึ้นในประเทศของเราไว้ให้ลูกหลานได้ดูแลกันต่อไปครับ